ข้อสี่ถ้าสมการ k k น้อยกว่า สอง เอ็กซ์ ลบเจ็ด หาร สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สอง เอ็กซ์ ลบห้า แล้วก็น้อยกว่าหนึ่ง ไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริงแล้วค่าน้อยสุดของ k เท่ากับเท่าใด อ่ะเขาก็ให้ อ่ะสมการเรามาใช่ไหมแล้วเราเขาก็บอกเราอีกว่า ไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริง อ่ะก่อนอื่นเราก็มาดูที่อ่ะสมการก่อน อ่ะพี่ขอกำหนดให้ไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนนะมันก็คือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบเจ็ด หารด้วย สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สอง เอ็กซ์ ลบห้า สิ่งต่อไปที่เราจะทำเราจะทำอะไร อ่ะก็มาดู จากรูปสมการพี่จะเอาอันนี้ ย้ายข้างมา ดูนะมันก็จะกลายเป็น สอง y x กำลังสอง ลบ สอง y x ลบ ห้า y ต่อไปก็ย้ายนี้มาด้วยลบ สอง x บวกเจ็ด เท่ากับศูนย์ เป็น สอง y x กำลังสอง อืม ลบ บวกแล้วกันบวกลบสอง y ลบสองแล้วก็ x ก็จะกลายเป็นลบ ห้า y บวกเจ็ด สังเกตดูพี่พยายามทำอะไรทำให้มันกลายเป็น นี่ใช่ไหม ดูดีมันคือสมการกำลังสองแล้ว เวลาเราหาคำตอบสมการเราก็เอาเข้าสูตรอะไรนะ เข้าสูตรลบ b ใช่ไหม ลบ b บวกลบ square root b กำลังสอง ลบสี่ ac แล้วก็ส่วนด้วย สอง เอ ถูกต้องปะ สิ่งที่โจทย์บอกเราอ่ะพี่จับให้มันเท่ากับแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อจะให้มันกลายเป็นสมการกำลังสองนั่นเอง เพื่อจะหาค่า x ถูกต้องปะ อ่ะโจทย์บอกเราว่าไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริงไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริงก็แปลว่า ใต้รูทพวกนี้มันต้องอะไรมันต้อง มีค่า น้อยกว่าศูนย์ถูกต้องไหมมันก็เลยไม่มีค่าในระบบจำนวนจริง เราก็เลยได้มาแล้วว่า ลบสอง y ลบสอง กำลังสองลบสี่ คูณสอง y คูณกับ เจ็ดลบห้า y น้อยกว่าศูนย์ ต้องเป็นน้อยกว่าศูนย์เนาะเข้าใจใช่ไหมว่าเพราะอะไร เสร็จแล้วเราก็ จัดรูป y มัน เอามายกกำลังสองดูได้เป็นอะไร ดูสิ อืม สี่ y กำลังสอง ลบสอง เฮ้ยงงแล้วแป๊บนึงนะ อ่า อืม อืม อันนี้ก็กลายเป็น ลบ สิบสี่คูณสี่กลายเป็นเท่าไหร่ ห้าสิบหก อ่ะ ไว้อันนี้เป็น สี่ y เฉยๆ ก็ได้กลายเป็น สี่สิบสี่ y กำลังสอง ลบ สี่สิบหก y ปะ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยพี่กำลังงงงง เจ็ด หกห้าหก ถูกต้องละก็กลายเป็นลบสี่สิบแปด y ใช่ไหม แล้วก็บวกสี่ น้อยกว่าศูนย์ เราสามารถทำอะไรได้ดึงสี่ออกมาได้ใช่ไหม อ่ะดึงสี่ออกมา ดึงสี่ออกมาก็เหลือเป็นสิบเอ็ด y กำลังสองลบ สิบสอง y บวกหนึ่ง เราแยกตัวประกอบได้หรือยังแยกได้แล้วใช่ไหมว่ามันกลายเป็น สิบเอ็ด y กับ y อันนี้เอาอะไร ก็เอาลบหนึ่งกับลบหนึ่ง อ่ะ เราก็มาลงในเส้นจำนวน มีอะไรบ้างก็มี หนึ่งกับ หนึ่งส่วนสิบเอ็ด บวกลบบวก เอาช่วงไหนเอาช่วงลบใช่ไหมเพราะน้อยกว่าศูนย์เราก็หาได้แล้วว่า ค่า y อยู่ในช่วงไหนถูกต้องปะ แล้วค่า y ที่เรากำหนดไว้ค่า y คืออะไรคือก้อนนี้ใช่ไหม อ่ะเราก็เอากลับเข้ามาแทนในนี้ เราหาได้แล้วว่า ค่า y มันอยู่ในช่วงตั้งแต่เท่าไหร่หลักเส้นจำนวนคือหนึ่งส่วนสิบเอ็ด ถึงหนึ่ง สุดท้ายแล้วก็หาได้แล้วว่าค่า k คืออะไร ค่า k ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสิบเอ็ดนั่นเอง เท่านี้ก็จบแล้ว อ่ะ ก็คือ ตอนแรกเราก็กำหนดให้ y เท่ากับอันนี้ ทำไมเราถึงต้องกำหนดให้ y เท่ากับก้อนนี้เพื่อมันจะแบบ พี่จะจัดให้มันอยู่ในรูป ค่า เป็นสมการกำลังสองเพื่อเราจะหา ค่า x โดยใช้สูตรลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นั่นเอง แล้วเขาโจทย์ก็บอกเรามาว่าไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริงมันก็หมายความว่าใต้รูทเนี่ยต้องติดลบแสดงว่ามันต้องมีค่าน้อยกว่าศูนย์เราก็เลยสรุปได้ว่าไอ้ก้อนนี้มีค่าน้อยกว่าศูนย์ มันก็เหลือแค่ตัวแปร y ตัวเดียวแล้วเห็นปะ อ่ะเราก็แก้สมการหาค่า y ออกมาเรื่อยๆสุดท้ายเราก็หาค่า y ได้ ว่ามันเป็นช่วงระหว่างหนึ่งส่วนสิบเอ็ดถึงหนึ่งนั่นเอง แล้วในโจทย์เขาก็ให้มา ว่าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนอยู่ในช่วงตั้งแต่ k ถึงหนึ่ง เรากำหนดให้ y คือไอ้ก้อนนี้ถูกต้องปะแล้วเราก็หาได้แล้วว่า y อยู่ในช่วงไหนเราก็เลยเอามาเทียบกันสุดท้ายก็ได้ k ตอบหนึ่งส่วนสิบเอ็ด ข้อนี้ก็ แค่แบบ จัดรูปพยายามจัดรูปแล้วเข้าสู่ หา คำตอบของสมการกำลังสอง แล้วก็มีเงื่อนไขให้ใต้รูทติดลบแล้วก็หาค่าเป็นช่วงออกมาแค่นี้ก็ทำข้อนี้ได้